อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Legendary Bizarre Adventure กันอีกแล้วนั่นเองนะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยเนาะ
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็คือในส่วนของคลิปเมื่อวานเนี่ยเราก็ได้ทำการสอนวิธีการได้รับในส่วนของปราณจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรกันไปแล้วนะมาคราวนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการหาในส่วนของผลไม้ปีศาจที่มาจากเรื่องวันพีซกันบ้างดีกว่านั่นเองว่าวิธีการไปหาในส่วนของไอ้เจ้าผลไม้ปีศาจเนี่ยหายังไงนั่นเองอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยก็คือเราได้มาแล้วนะคะนั่นก็คือผลสุเกะสุเกะโนมินั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะบอกข้อมูลด้วยว่าต้องทำอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองแต่ว่านะคะสำหรับใครเนี่ยที่ไม่รู้วิธีการรีในส่วนของความสามารถเนี่ยก็จะคล้ายๆกับโจโจ้เลยนะก็คือต้องหาโลกาก้าฟรุตมา1อันนะคะแล้วก็ทำการกินไปเลยคุณผู้ชมมันเนี่ยก็จะเป็นการรีในส่วนของความสามารถตอนที่เราใช้อยู่ในขณะนี้นะคะเห็นไหม ต่อให้เป็นในส่วนของจากอนิเมะเรื่องอื่นเนี่ยก็คือต้องใช้ในส่วนของโลกาก้าฟรุตเป็นการรีเท่านั้นนะ โอเคนะคะในส่วนของการหาในส่วนของผลไม้ปีศาจเนี่ยก็ให้ทำการกด information มาในหน้าตัวข้อมูลตรงนี้นะก็ได้ทำการบอกไปแล้วเนาะว่ามันมีอะไรกันบ้างนั่นเองในส่วนของวิธีการหาผลไม้ปีศาจเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมองข้อมูลจากฝั่งขวามือสุดเลยนะคะแล้วก็ให้มามองตรงด้านล่างสุดนะคะจะสอนวิธีการหาในส่วนของผลไม้ปีศาจหรือว่า Devil Fruit อยู่นั่นเองในส่วนของผลไม้ปีศาจเนี่ยจะอยู่ที่ในส่วนของ Wolf Kingdom นั่นเองซึ่งโอกาสที่มันจะออกเนี่ยอยู่ที่ 15 นาทีนั่นเองนะคะและผลไม้ปีศาจที่มันจะออกเนี่ยเหมือนจะมีอยู่ด้วยกันแค่ 3 ผลอยู่ในตอนนี้เนาะแต่ว่า ETC เนี่ยก็จะมีผลอื่นๆด้วยอันนี้ก็คือต้องมาดูกันค่ะว่าจะมีผลอะไรกันบ้างแต่ว่าผลที่เขาเนี่ยได้ทำการบอกนั่นก็คือผลโกมุเนาะ 25% ผลโมจิ 1% แล้วก็ผลซูเกะเนี่ยที่เราได้มาคือ 90% เลยนั่นเองโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปยังเกาะในส่วนของ Wolf Kingdom นั่นเองนะคะหรือว่า Wolf Island สักอย่างเนี่ยที่ให้ไปหานะคะในส่วนของผลไม้ปีศาจนั่นเองโอเคทุกคนเนี่ยจะต้องมาทำการเกิด spawn กันอยู่ตรงนี้เลยก็สำหรับใครนะคะที่ไม่รู้วิธีการไปเนาะอันนี้ก็คือเราไปมาแล้วนะก็เลยรู้ว่าต้องไปยังไงที่ไหนยังไงแต่ว่าถ้าใครเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาเริ่มแรกเนี่ยสามารถซื้อแผนที่ได้นั่นเองซึ่งแผนที่เนี่ยอยู่ที่ร้านค้าตรงนี้เลยนั่นเองนะให้มาคุยกับไอ้เจ้า shop guy อีกแล้วนั่นเองเนาะ ซึ่งในส่วนของ map เนี่ยก็จะอยู่ตรงทางด้านมุมบนนั่นเองนะคะบนสุดเลย ดู ดูเดฟ map นะคะในส่วนของตรงนี้เนาะให้เราเนี่ยทำการซื้อไป 100 นะคะ พอเราซื้อแล้วเนี่ยเราก็จะได้มาในส่วนของแผนที่ซึ่งจะอธิบายนะคะว่าเราเนี่ยอยู่ตรงเกาะไหน และต้องไปในส่วนของ Wolf Kingdom ยังไงนั่นเอง อย่างตรงนี้คือเราอยู่ตรงนี้เนาะ คือเราเนี่ยต้องมายังเกาะนี้นั่นเองคุณผู้ชม ประมาณนี้นะ หรือไม่ก็หยิบในส่วนของ Legendary Guide ฟรีก็ได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะทำการอธิบายข้อมูล ว่าเราเนี่ยจะต้องทำอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะ ในการทำในส่วนของไอเทมต่างๆนั่นเองเนาะ ประมาณนี้เลย โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรารีบไปกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชม การที่จะไป Wolf Kingdom เนี่ยก็อาจจะยุ่งยากสักนิดนึงนะคะ โอเค แต่ว่าในส่วนของเกมนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่ามีเรือพิเศษด้วยซึ่งเรือนี้เนี่ยก็เร็วอยู่พอสมควรเลย น่าจะเป็นเรือของมีฮอคหรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่เคยดูเรื่อง One Piece ก็ลืมไปแล้วเหมือนกันเนาะ ในส่วนของเรือนี้เนี่ยจะทำการ spawn อยู่ที่อีกเกาะหนึ่งนะคะ ก็ขั้นแรกนะคะสำหรับผู้เล่นที่มาแล้วก็จะไปเลยเนี่ยก็ให้ทำการขึ้นเรือลำนี้ก่อนเนาะ เรือลำสีขาวอันนี้ก่อนเลย หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยทำการตรงไปเดี๋ยวเราเนี่ยขอปรับภาพดีกว่า ไม่งั้นทุกคนจะไม่เห็นเนาะ ปรับภาพประมาณนี้เนาะ ทุกคนจะเห็นว่าไอ้เจ้าเรือสีขาวจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้เราเนี่ยมาทำเข้ามาในช่องนี้กันก่อนเลยนะคะ แล้วเราเนี่ยสามารถเอาเรือเนี่ยขึ้นมาได้เลยนะคะ แบบนี้เป็นอะไรที่ epic มาก เราสามารถเอาเรือเนี่ยขึ้นมาได้เลยนะคะคุณผู้ชม อุ้ยแต่ว่าเริ่มขับยากนะคะคือมันเร็วนะคะคุณผู้ชม หลังจากนั้นมันจะมีทางออกทะเลนะ ให้ทำการเลี้ยวซ้าย เอ้ยเลี้ยวขวาไปนะคะ ทางฝั่งนี้เนาะ อึ๊บ โอเค ให้ทำการเลี้ยวขวาออกไปเลยฮะ เร็วเกิน เดี๋ยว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  <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค ขึ้นมาได้แล้วก็ออกทะเลไปเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ ก็ในส่วนของเจ้าเรือลำนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีเรือสีดำก่อน แต่ว่าไอ้เจ้าจุดที่เรือลำนี้จะออกเนี่ยก็คือตรงฝั่งนี้เลย ตรงเรือสีดำที่เราจอดเอาไว้นะคะ มันจะ spawn ตรงนี้เลยทุกคนสามารถไปกันได้เลยเนาะ โอเค ที่การไปในส่วนของไอ้เจ้าเกาะ Wolf Kingdom เนี่ยทุกคนเนี่ยจะเห็นเกาะที่มันมีต้นไม้ขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยทำการเลี้ยวซ้ายไปหลังจากที่เจอเกาะนี้เข้าไปแล้วเนาะ ให้ทุกคนเนี่ยทำการเลี้ยวซ้ายไปนะคะ แล้วมันจะมีในส่วนของอีกเกาะหนึ่งที่อยู่เห็นเป็นลางๆตรงนี้เลยเนาะ ให้ทุกคนเนี่ยไปยังเกาะนี้เลยนั่นเองสามารถปรับภาพได้นะคะสำหรับใครที่มีความแรงแต่ว่าเราเนี่ยน่าจะปรับได้แค่นี้เนาะ ที่สูงสุดในขนาดแค่นี้ยังแหลกเลยนะคะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเกาะนู้นนะคะ ในส่วนของไอ้เจ้าเกาะนี้เนี่ยเราเคยพามาแล้วครั้งหนึ่งเนาะ แต่ว่าเรายังไม่เจอผลไม้ปีศาจก็เลยจบไปแค่นั้นก่อนนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปยังเกาะนู้นนะคะ แต่ว่าในส่วนของเกาะนู้นเนี่ยไม่ได้มีแค่เราคนเดียวนี่สิคุณผู้ชม ยังมีในส่วนของ monster หรือว่า NPC ตัวอื่นอีกด้วยนั่นเองนะคะ ที่อยู่ในเกาะนี้นั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่ามันเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนั่นเอง ไม่มั่นใจว่ามันจะยังอยู่หรือเปล่าเนาะ โอเค มานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจกันเลยว่าต้องทำอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะขั้นแรก ทุกคนเนี่ยจะเห็นว่ามันมีเกาะอยู่ตรงนี้แล้วจะมี NPC อยู่2คนนะคะนั่นก็คือไอ้เจ้าอิโนสุเกะกับอีกคนนึงนี่อันนี้คือไม่รู้จักอยู่ดีนะคะเราสามารถมาคุยตรงนี้กันได้เลยนะว่า มีอะไรให้เราคุยกันได้บ้างอะไรอย่างนี้เนาะคุยเป็นแบบปฏิสัมพันธ์ทำความรู้จักอะไรประมาณนี้นะ และมี ask something How did you end up here เนี่ยคุยกันเล่นๆอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็ไม่ค่อยจะตรงกับเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่เนาะโอเค แต่ว่าในส่วนของผลไม้ปีศาจหามาจากไหน ในเมื่อเวลาครบในส่วนของเวลา 15 นาทีแล้วนะคะทุกคนเนี่ยทำการมองในส่วนของบริเวณพื้นที่รอบๆแถวนี้เลยนั่นเองมันจะมีผลไม้นะ drop อยู่นั่นเองซึ่งมันเนี่ยจะเป็นผลเล็กๆนะคะคุณผู้ชมก็ต้องตั้งตาดูกันดีๆหน่อยนะ บางทีเนี่ยมันก็อาจจะเข้าไปในพุ่มไม้ก็ได้เพราะว่าพุ่มไม้ในเกมนี้เนี่ยมันสามารถเข้าไปได้นั่นเองนะคะ โอเค ตอนนี้เวลาประมาณ 53 นาทีแล้ว อันนี้ก็คืออยู่ในเซิร์ฟเวอร์ VIP ส่วนตัวคือต้องบอกไว้นะคะว่าเกมนี้เนี่ยเซิร์ฟฟรีนะสามารถมาหาของกันได้เลยนั่นเอง โอเค พอใกล้เวลาดึกเลยนะมันจะมี monster ออกมานะก็คือไอ้เจ้าพวกหมาป่านะคะเดี๋ยวเราจะรีบไปแต่ว่าเดี๋ยวเราให้ทุกคนเนี่ยดูกันก่อนละกันว่าไอ้เจ้าหมาป่าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนั่นเองเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองกินผลไม้ปีศาจดูไหมแต่ว่าถ้าเรากินคือเราน่าจะตายไปเกิดใหม่หรือเปล่า น่าจะอย่างนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนละกันเนาะ ไหนดูซิเจ้าพวกหมาป่าจะออกมาตอนช่วงดึกๆสักพักหนึ่งนะคะ มันจะออกมากันเป็นฝูงเลยนั่นเองนะ คือแบบนี้เนี่ยคือถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตอนเช้าจะยังไม่มี monster นะคะ แต่ว่าตอนช่วงดึกๆแล้วเนี่ยมันจะมี monster ออกมากันทุกเกาะเลยนั่นเองนะคะย้ำนะคะว่าบางทีก็ไม่มีเนาะบางทีอาจจะมีบอส แต่ว่าบางเกาะเนี่ยก็จะมี monster ด้วยเช่นกันอย่างเช่นเกาะนี้นะคะ โอเค น่าจะต้องดึกกว่านี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าหน้าตา monster เนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเอง โอเคนะคนก็กลับมายังจุดเริ่มต้นนะคะก็ตอนแรกเราจะให้ทุกคนได้ดูว่า monster หมาป่าเนี่ย เวลาอยู่ที่เกาะWolf Kingdom ใช่ไหมตามชื่อของมันเลยหน้าตาของมันจะเป็นยังไงนั่นเอง แต่ว่าพอเราหันกลับมาดูอีกทีนะคะ ก็คือเรือหายไปแล้วนะคะ ก็วิธีการจะกลับมาที่เดิมได้ก็คือต้อง reset อย่างเดียวก็ถือว่าเตือนไว้แล้วกันค่ะว่าเกาะนั้นเนี่ยมี monster อยู่ด้วยเนาะก็ต้องระวังกันด้วยนั่นเอง เสียงอะไรอะ เสียงน่าจะเป็นเสียงกล่องตกลงมานะคะ โอเค มาเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการรีวิวในส่วนของผลปีศาจกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะ ผลซูเกะซูเกะโนบินะคะ ผลหน้าตาของมันจะเป็นประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการกินกันเลยดีกว่า 3 2 1 กินยัง ต้องกดคลิกอีกรอบ นี่แน่โอเคฮะ เรียบร้อย อันนี้ก็จะมีในส่วนของพลังความสามารถซูเกะซูเกะโนมิแล้วนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวดูซิเราดูค่าตรงนี้ไม่ได้ไหม เหมือนจะดูไม่ได้ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำการลองดู skill กันเลยละกันเนาะ skill E มีไหม เอ๊ะหรือว่าเรากดต้องกดอ๋อ หุย skill อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เหมือนเราจะกด skill Q หรือไม่ก็ skill E สักอย่างเลยแหละ ไหนดูซิ cooldown cooldown ก็ถือว่านานอยู่พอสมควรเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราลองดูอีกสักรอบนึง อ๋อ skill Q นะคะ เป็นการแบบว่าตีลังกาเตะไปนั่นเอง เฮ้ยเจ๋ง skill E ไม่มีนะคะ skill R เป็นการต่อยนั่นเองเนาะ โอเค skill T มีไหมเอ่ย skill T เหมือนจะมีนะคะ แต่ว่าเห็นเป็นลางๆเนาะ ก็ต้องดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเค เหมือนจะปาอะไรสักอย่าง เมื่อกี้ดูไม่ทัน อีกรอบหนึ่ง ปาเป็นเหมือนก้อนหินไปอะเนาะ skill Y ไม่มีนะคะ skill U ล่ะ ไม่มีเนาะ skill F เฮ้ย skill F คือการล่องหนนั่นเอง โอ้โอเค แล้วถ้ากด F อีกรอบนึง ไม่รู้ทุกคนจะเห็นตัวเราไหมคะ แต่ว่าก็เห็นเป็นลางๆอยู่นะ ถ้ามองดีๆแล้วนะ นี่ กด skill อะไรกลับมา น่าจะต้องรอสักพักหนึ่งนะคะถึงจะกลับมาเป็นปกติ เห็นไหมทุกคนอาจจะเห็นเงาของเราเป็นลางๆนั่นเองเนาะ นี่คือกำลังล่องหนอยู่ โห แต่พออยู่ตรงลานกว้างนี่ก็คือการแจ้งนี่ก็คือแบบว่ามองไม่เห็นเลย โอเค แล้วคือต่อยตอนที่ล่องหนได้ด้วยนะฮะ นี่ โอเค ก็ต้องใช้เวลาสักพักนึงเอ้ย ถือว่านานอยู่นะคะ กว่าจะกลับมาให้เห็นอีกรอบนึงนะคะ หายจากการล่องหน skill G มีไหมเอ่ย skill G ไม่มี skill H ไม่มีนะคะ skill J ก็ไม่มี skill Z เป็นการเหมือนกระโดดลอยขึ้นไปนะคะ อีกสักรอบนึง นี่กระโดดมาประมาณนี้นั่นเองเนาะ โอเค skill X จะเป็นการป้องกันนะคะ skill C เมื่อกี้ทำไมเอ่ย มันเป็นการ dash ไป skill V ไม่มี skill B ไม่มี N ไม่มีเนาะ มันจะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะคะสำหรับในส่วนของ skill ที่เป็นผลในเจ้าสุเกะสุเกะโนมิจากเรื่องวันพีซเองหรือว่าผลไม้ปีศาจนะคะ คือ map นี้เนี่ยยังมีผลไม้ปีศาจอื่นๆ ตั้งเยอะมากมายก็สามารถไปหาเจอกันได้เลยนั่นเองนะคะ อย่างปลาก็เหมือนกันก็มีหลายปลามากๆเลยก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะได้ปลาไหนก็มันมีข้อมูลเนี่ยบอกเอาไว้แล้วนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้เลยนั่นเองนะเฮ้ยถือว่าเจ๋งอยู่นั่นเองคุณผู้ชมอ่ะโอเคก็ในส่วนของอนิเมะเรื่องต่อไปหรือว่าในส่วนของเกมอะไรอยากให้เราเล่นตัวไหนนะคะ ก็ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ดูได้เลยนั่นเองนะอ่ะโอเคก็ขอจบคลิปไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครเนี่ยที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม